สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของแพรว Praewjao นะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ แพรวรวบรวมประโยคต่างๆ ภาษาอังกฤษนะคะ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันเผื่อใครนะคะ จะเอาไปเป็นพื้นฐานภาษาอังกฤษในการแบบว่าไปทำงานที่ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ต่างๆนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่แบบว่าอาจจะอยู่ไทยนะ แล้วไปฝึกงานที่โรงแรมหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับการบริการนะคะ แล้วมันจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษ ยังไงเราก็ไปดูกันได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็ควรจะต้องรู้การแบบว่าทักทายอะไรอย่างนี้นะคะ Hi, how are you? Hi, how are you today? How are you today? อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเป็นเบสิกอยู่แล้วแหละทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ก็คือการสมมุติว่าเราจะไปถามเขาว่าอยากกินอะไรคะ รับอะไรดีคะใช่ไหมเราก็บอกว่า What can I get you? What can I get you นะคะ ก็คือรับอะไรดีคะอย่างที่ 3 นะคะ คล้ายๆกับ What can I get you นะคะ ก็คือ What would you like today? What would you like today? What would you like ก็คือต้องการรับอะไรดีคะ ต่อไปคำที่ 4 นะคะ ก็คือ Are you taking away or having here? Are you taking away or having here? Take away นะคะก็คือเป็นการสั่งแล้วเอาไปกินที่บ้านนะคะ ส่วน having here ก็คือการกินที่ร้านนะคะ หรือว่าจะเรียกอีกอย่างว่า dine in ก็ได้นะคะ have here กับ dine in คือเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถามเขาว่า Are you taking away or having here? ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาเร่งเราเนี่ย ก็ให้บอกไปเลยว่า It won't be long. I'll go check in the kitchen. It won't be long ก็คือไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวขอไปเช็คในครัวก่อนนะ I'll go check in the kitchen and I'll let you know ก็คือเหมือนประมาณว่า เดี๋ยวไปดูในครัวให้นะ แล้วเดี๋ยวมาบอกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ สมมุติว่าเขามาสั่งของ take away อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราจะบอกเขาว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ 15 นาทีนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่า It will take around 30 minutes. It will take around 15 minutes. It will take around 1 hour อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการจ่ายเงินนะคะ มันก็จะมีการจ่ายเงิน 2 แบบนะคะ การจ่ายเงินแบบ cash กับการจ่ายเงินแบบ card นะคะ ก็คือเราก็จะถามเขาว่า Are you paying by card or cash? ก็คืออ่ะคุณจะจ่ายแบบ card หรือว่าแบบ cash คะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็เป็นการบอกเขาว่าราคาเท่าไหร่นะคะ It comes to $100. It comes to $200. Altogether is $100. Altogether is $20 อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เป็นการจากลา bye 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 ลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าก่อนนิดนึงก่อนที่เขาจะออกจากร้านนะคะ ก็ Thank you very much, see you later. Thank you very much, see you next time. Thank you very much, enjoy your meal. ประมาณนี้ค่ะ ก็นี่นะคะเป็นประโยคพื้นฐานเลยที่ทุกคนควรจะต้องรู้ ถ้าเกิดใครจะไปทำงานบริการหรือว่าใครจะไปทำงานที่ร้านอาหารที่ร้านคาเฟ่อะไรอย่างนี้นะ พูดพวกนี้ได้ก็คือโอเคแล้วก็คือ มันก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดแพลตกหล่นอะไรไปเดี๋ยวแพลจะมาพิมพ์ให้ใน description อีกทีนึงนะ แพลก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถหางานได้นะคะแพลจะบอกว่างานร้านอาหารเป็นอะไรที่หาง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ไกลเกินเอื้อม ทุกคนสามารถทำได้ ทุกคนสามารถเริ่มได้จากร้านอาหาร แล้วก็ขยับขึ้นทีละนิดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทำงานของ Praewjao นะคะ ก็ไปดูกันได้เดี๋ยว Praewjao จะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการหางานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด Praewjao มีภาษาอังกฤษอะไรจะมานำเสนออย่าลืมติดตามกันไว้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครสงสัยเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้เดี๋ยว Praewjao จะมาตอบนะคะ ยังไงก็โชคดีในการหางานนะคะทุกคน วันนี้ Praewjao ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ